สวัสดีจ้า
Hoi. Hoi. Hoi.
มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วนะคะกับมื้อฝนตกนะคะ ฝนตกเบิดมื้อจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งพู้นน่ะ อากาศ
Ah.
ครึ้ม เด็กน้อยนั่งอยู่ในรถนะคะ
Ah.
วันนี้มาดูป๊าป๊ากำลังจะขับรถบ้านออกจากโรงนานะจ๊ะ
Ah. Ah. Mm.
รถมันคันยาวนะจ๊ะ มันก็เลยเอาออกลำบากแหน่จักหน่อย เทิงฝนก็ตก
Ah. Oh. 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 Mm. Whoa. Hey.
พากันนั่งอยู่ในรถจ้า ฝนมันตกบ่อยากออกไปข้างนอกจ้า ครับ เรามาเชียร์ป๊าป๊ากันนะ ป๊าป๊าขับออกมาได้ไหม
Ah.
ครับ
Ah.
อืม น้องขับรถเลย มาแล้ว ออกมาได้แล้ว Våran husvagnen
Mamma.
เย้ หลังจากอยู่ในนั้นประมาณปีหนึ่งเลยจ้ะ
Mindre och mindre lust att ställa tillbaka den där till höst.
อืม
Bastian. Många gånger har du halkat på rumpan här.
Han får göra, det är ingen fara. ป๊าด เบิ่งมันสกปรกพู้น น่ะ
Det blir blöt om kläderna nästan.
คราบ ดำ
Det är inget trevligt när det är blöt.
คราบดำ หลังคาก็ดำ
Det är skitigare än svenska
ต้องทำความสะอาดก่อน
Roland.
ก่อนที่เราจะเอาออกไปเที่ยวแหมจ้ะ สกปรกมากเลยอะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ คลิปเล็กๆน้อยๆนะคะ เดี๋ยวมื้อรุ่นมื้อใดมันแดดออกนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวค่ะ เดี๋ยวก็จะมาลงคลิปให้เบิ่งนะคะ ต้องล้างรถบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆนะคะ แดดออกเราจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ